ชื่อไหมคนที่พาลูกผมเข้าโรงเรียนที่อังกฤษ
อ่า
คือคุณเนวินนะ
เอ้า
ไปส่งถึงโรงเรียนนะ
โอ้โห
เออ
อืม
พ่อไม่มีความหมายเลยนะตอนนั้นคือหาโรงเรียนให้เสร็จ
โอ้โห
มึงเองต้องไปเรียนไม่เองละมึงเลยแหละนะ
อืม
ให้ลูกอยู่นี่ได้ยังไงโลกไปถึงไหนแล้วบอก
อืม
ต้องให้ลูกอยู่ที่นี่จนจบด็อกเตอร์หรืออะไรเงี้ยนะ
เออ
ต้องไปเมืองนอกอยากให้ไปก็หลานหลานเขานี่
ครับก็จัดการ
เออไปหาโรงเรียนมาดิเออใช่ไหม
อืมอืมอืม
แกก็ไปหาจริง
เออ
แล้วแกก็ไปเอาโรงเรียนที่
อืม
ลูกๆแกเรียน
อืม
แล้วก็มาถึงบอกกูจัดการให้มึงหมดแล้วนะผมก็มีคนเหล่านี้ที่คอย
ครับ อ๋ออยู่ข้างหลัง
อุ้มชูผลักดันผมให้กำลังใจผม
ครับ
แล้วก็ คอยดุด่าว่ากล่าวผมเวลาผมดาวๆขึ้นมานะแล้วก็คอย
อืม
คอยเป็นกำลังใจ
คุณอนุทินกับคุณเนวินใครเด็ดขาดกว่ากัน
ว่ากันจริงนะ
ครับ
ต้องถึงจุดนั้นก่อนเนี่ยผมมากกว่า
ครับ อืม
แต่ระหว่างก่อนถึงจุดนั้นเนี่ยผมจะยอม